โอเคครับทุกคนวันนี้ก็แบบไม่มีคลิปจะลงพอดีนะครับ ก็ไหนๆก็มี skin ปืนลูกซองควงที่เข้ามาใหม่นะครับ โดยสถานะเนี่ยจะบวกอัตราการยิง 2 บวกระยะ 1 ลดความเร็ว reload ลง 1 นะครับ ซึ่งเป็น skin ปืนที่โคตรโกงนะตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเทียบจากซองม่วงนี่คือแบบไอ้นี่คือแบบเป็นตัวหลักเลยนะ ซองม่วงนี่คือแบบต้องยืนรองเลยนะ มาดูกันว่าวันนี้แบบเราจะเสียไปเท่าไหร่ มาเลย รอบแรกถือว่าดวงดีไปครับ มา โอ้รอบนี้มันไม่มาเลย มาแล้วได้2ลูกแล้ว คือเราจำเป็นต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมด5ลูกนะครับ ถ้าเราเก็บไม่ครบเนี่ยเราก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห มันจะเกลือขนาดเนี้ย อันแน่ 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 มันไม่ออกจริงว่ะ มาสักทีไอ้ควาย ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมด3ลูกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอีกนานต่อนานนี่จะเกลือถึงแค่ไหนนะครับ อันแน่ อันแน่ แม่ยิ่งสุ่มยิ่งเล่นลิ้นด้วย หมดไปเท่าไหร่แล้ววะ มาสุ่มรัวๆเลยกัน โอ้ของเต็มกระเป๋าแล้วอะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเกลือย่อยเกลือนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาของพวกนี้นะครับ ไปหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ มา โดยมันจะใช้ทั้งหมด3ชิ้น ซึ่งตอนนี้พี่ก็คัดเลือกมาทั้งหมดละ ป๊าบ โอเค ได้มา1ลูก มันเหลือไว้ทำไมไว้ในทุกคนเหลือลูกสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ปืน skin ปืนใหม่แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าพี่ต้องเสียตังค์สุ่มอีกแล้วอะครับ โอ้ย อันแน่ ไม่ออก เนี่ยมันจะเกลือขนาดนี้ไหม เฮ้ยเกินไป เฮ้ยเกินจี 2,000 เพชรแล้วนะ เกินไปนะ อันเดียวอ่ะทุกคน โอ้โหมัน อะไรอ่ะ ก็เท่านั้นแหละ แค่นั้นแหละ GM แม่เล่นลิ้นนานนี่แหละ โอ้ย โหเอฟเฟกต์แม่งอย่างสวยอะครับ ดูดิทุกคนแค่แบบกระบอกปลายปืนนี่ก็ กินขาดแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะดีไซน์เวลายิงนี่มันคงต้องสวยแน่ๆทุกคน กดสวมใส่ไปครับ มาได้ไอ้วอลใหม่มาแล้วยังไม่ใช้ดีกว่า มันยังเกลือครับ รอบนี้เราหมดไปทั้งหมด3,000 เพชรนะครับ ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ ซึ่งแบบเดิมทีถ้าคนมาดวงดีจริงๆก็สัก 700-800 900 เพชรก็ได้แล้วนะครับ แต่พอดีว่าแบบ GM มันไม่เห็นค่าพี่ไงครับที่พี่แบบมา cast เกมนี้ตั้งนานแต่เขากลับไม่ปรับ rate drop ให้มันดีๆครับ <laughs> พูดอะไรไปก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ เว้นแต่จากน้องๆนะครับ จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ
แก๊งเลยพี่มันเป็นแก๊งเลย
มันเป็นแคนเหรอเคยตายไหมครั้งนั้นนะ
เออ
<laughs> เฮ้ยมันบุกถิ่นเราอะ โอ้อยู่ข้างบนนะทำห้าว
พี่เจ็บเจ็บ เจ็บพี่เจ็บ
เฮ้ย
ในโกดัง
มัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้เข้าโกดังสองตัวเลย
สองตัวเลยเหรอ
ใช่หลังไอ้เบอร์สามเบอร์สามโดนตุ๋ย
เอ้ย ข้างหลังพี่ก็มี ไม่ตายวะ เจ็บมากแล้วนะ โหมันเป็น มันมีลิงมันมีลิง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่โดนไล่ไปรอบไปแล้วรอบไปแล้ว
ที่ผมไม่ตาย
อ่ะน็อกนะน็อกหนึ่งนะ
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลย
เอาเข้าหัวโดน107โดน107เข้า โอ้มันจะซ้ำใหญ่ละ
Double kill.
เออ
เอ๊ะมันไม่ได้กินข้าวเหรอมันหิวโซใช่ปะ ตรงกูคนเดียว หลังคาเหรอ อ่ะน็อกหนึ่งนะ
First blood.
ลาก่อยนอนเอาเหลือ2ตัว อ่ะละน้อง
ไปไป
โชว์เข้าข้างพี่ให้พี่ไปกินแครอทแล้ว ข้างหน้า
ไหนอะ
ในบ้านนี้
มาพี่เข้าเลยเข้าเลยผมมาละ ดักเข้าพี่เออ
อ่ะดิอ่ะดิหัวแตกไปดิ
เดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม่ได้เก่งนะแรงแดงอ่ะแรงแดงไม่ได้เก่งนะ
Double kill.
ขอได้ไหมตัวท้ายอ่ะ
มาดิพี่มาดิ มันวิ่งมันกำลังจะวิ่งออกมาพี่มันดักหน้าต่าง
มาเดมาเด
มันดักบ้านนะพี่เอามันพี่
อุ้ย กดโล่ไม่ทัน
Double kill.
พี่ดึงความสนใจให้ละ
Triple kill.
ฆ่ามันฆ่ามัน ยิงลมคมกริบนัดนี้
Double kill.
สวดยอด
ผมไม่ชินพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ซองเดิมไม่
เกมนี้มันแปลกๆเลยเว้ยรอบนี้เราจะ คือเราต้องช่วยแบกค้ำจุนทีมเหรอ เฮ้ยได้แล้วซองควงแฮกพี่อยากได้เกาะมากเลยวะ
ใช่
ขอไอ้วอขอไอ้วอขอไอ้วอ นี่ดูดิ skin อย่างสวยอะแบบโคตรได้อะแบบคือมันลั่นเร็วเว้ย เนี่ยมันจะรีช้าส่วนรีช้ามันแบบปกติมันก็รีเร็วอยู่แล้วใช่ปะช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้ง น่าจะเทพอะ คือพี่ถูกใจมันอย่างหนึ่งก็คือ แล้วมึงยืนนิ่งทำไมอะไฟดับเหรอ
ไม่พี่ไม่ผมเช็คไอ้นี่อยู่
<laughs> อ๋อเช็คอยู่
ดูราคาปืนไงพี่
อ๋อเช็คตังเข้า10 ล้านป่ะไอ้แบ่ง
ใช่พี่อุ้ย
นี่ไง
โอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเล่นสไน
เออ
พี่โดนนะเดี๋ยวพี่ล่วงแล้วนะสไนวายด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่รอดเฉยเลย
เนี่ยมัน เป้ามันล็อกอีกแล้วเมื่อกี้
แต่มาช่วยพี่
First blood.
กูมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วรอ ยิงหัวอย่างคมมาแดงเถือกอะครับน้อนๆมันเป็นอะไรมันเอ๋ออะไรมันเป็นเอ๋ออะไร
มันอยู่บนหลังคาเหรอ
ไม่มีใครขึ้นไป เอาเฮ้ยไอ้นี่เชิงสูง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้คนนึงโดนฆ่าตัวตาย
อ้าวหัวแตก ผมไม่โดนว่ะเฮ้ย
หัวแตกพี่
มันอะไรอ่ะเฮ้ย BlueStacks 4มันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
เยี่ยมมากว่ะเกมเนี้ย
<chuckles>
มันเป็นอะไรอ่ะพี่ไม่เข้าใจมัน
พี่ล้มมวยอ่ะดูดิ
รันด่าน้องมันไงไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะรอบนี้พี่เมามา2กระบอกเลย
<chuckles>
<laughs> กูจะล้างเผ่าพันธุ์เลย2กระบอก
สองบอกเลยพี่
รับ
พี่ไหวอ่ะ
ไว้เราลองมึงได้เสียวกันทั้งดุนแน่พวกนั้นนะ เย็ด <laughs> มันหลอกว่ะเฮ้ย
อุ้ย
นั่นไง
<laughs>
First blood.
มันหลอกไว้แล้วพี่
<laughs> ไม่อันนี้แค่ทดสอบความตึงของศัตรูเฉยถึงเราต่อให้มัน1เกมมันจะพลิกชนะกับเรามาได้เปล่า
อ๋อ อ๋อพี่อยากลองเชิง
ใช่อยากลองเชิงไง ไม่มีใครสามารถลบ คำสาปพี่ได้เว้ย ถ้าพี่ตายก็คือทีมจบ มันเป็นคำสาปอย่างหนึ่ง เอาเนียนเนียนเนียน มาแล้วมาแล้ว เจ็ดเจ็ดเจ็ดเฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิอย่าเพิ่งจบดิเฮ้ยเดี๋ยวคำสาปกูเป็นจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจบอย่าจบ
เฮ้ยพี่มาชุบกัน ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ตายเออ หลังโอ้เย็ด
Triple
<laughs>
แม่
kill.
ไม่มองผมมองไม่เห็นนี่
พี่บอกแล้วว่าคำสาปพี่เป็นของจริงไง เอ๊ะเยสเชิงตึงว่ะเชิงตึง มาเลยครับโคโน่ผมรีละได้หมดได้หมดตอนเนี้ย นึกว่าจะเอาอ่ะเนี่ยมันอยู่ข้างๆเออตรงนั้นแหละตูมสวย มันมีตัวโค้มนะตรงลงรถอ่ะระวัง
First blood.
โอ้ยล้างหัวไม่ติด สวยแล้วไง หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสองเอาไม่ตายอ่ะ ดวงแข็งอ่ะดวงแข็งอ่ะ ทำบุญวัดไหนอ่ะ เฮ้ยขอปิดชีพขอปิดชีพมัน เออสวย
อันนี้พี่
มันลิงไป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 ลิง สะกิดมันสักลูกดิสะกิดมันสักลูกดิเฮ้ยสะกิดมันสักลูกดิ
<chuckles>
อ้า
<laughs>
มันไม่มีไอ้บอ ไอ้น้องเอ
Double kill.
อ
โอ้พี่ละมุนละมวย
<laughs> ให้มันอะไรกันวะเฮ้ยวันนี้ เออวันนี้เรามาแปลกๆวะเฮ้ย
เป็นพี่ตกไง
ไม่ตกมันอยู่ที่BlueStacks น้องดูดิ
<laughs>
มันห่างกัน1 คิวเองนะเว้ย <laughs> เปล่าไม่ได้อ้างของจริงสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่อ้างพี่ไม่อ้างไม่เอา
Subscribe เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up.